ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะนำไปแช่ทิ้งไว้ใน
구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้ตื่นเช้ามานะคะ เปิดหน้าต่าง มีฝนตกปรอยๆ แล้วก็มีหิมะแรกแห่งปีด้วยนะคะ แต่ว่าตกไม่เยอะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการปลูกหอมป้อม เอ่อ แบบง่ายๆค่ะ คือหอมป้อมเราอายุ เอ่อ เมล็ดพันธุ์นะคะ คือเพาะยากมากนะคะ เรามีวิธีมาบอกค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ วิธีเพาะหอมป้อมนะคะ เราจะนำเมล็ดหอมป้อมมาทุบก่อนนะคะ ทุบเบาๆค่ะ ทุบเพื่อให้เขาแตกออกจากกันนะคะ เพราะมันมีสองซี่ เวลาทุบก็ทุบเบาๆนะคะ ถ้าทุบแตกแล้วมันจะไม่ออกนะคะ
ตัวเองนะจ๊ะ
ทุบเบาๆแล้วก็
เสร็จแล้วก็จะนำไปแช่น้ำ
มัด นำไปแช่น้ำประมาณสองคืนค่ะ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ของหอมป้อมนี่เรา
จะ
เก็บไว้นานค่ะ ประมาณสองปีแล้วนะคะ ก็อาจจะงอกช้าก็เลยต้องแช่นานหน่อยค่ะ ค่ะหลังจากเราแช่ทิ้งไว้สองวันนะคะ ก็จะนำไปหว่านค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปหว่านนะคะ เราก็เอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เพื่อที่จะนำไปโรยในแปลงที่เราเตรียมไว้ค่ะ หลังจากโรยใส่ ดินที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็ใช้ดินกลบบางๆค่ะ สำหรับการปลูกในครั้งนี้นะคะ ใช้เวลานานมากกว่าที่มันจะงอกค่ะ ใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์ก็ยังไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเป็นเมล็ดเก่าค่ะ เป็นเมล็ดผักเก่าก็เลยต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะ ขึ้นมาให้เห็นเป็นหย่อมๆนะคะ มีไม่มากค่ะ แต่เวลาเขาขึ้นนะคะ ขึ้นเยอะโตแล้วมันจะเห็นถี่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ อายุสองเดือนก็ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำซุ้มทำเฮาให้เขา เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ หอมป้อมนะคะ ถ้าอากาศร้อนจะไม่ค่อยขึ้นค่ะ พออากาศหนาวปุ๊บนะคะ เขาก็จะเขียวงามเจริญเติบโต แสดงว่าเขาชอบอากาศเย็นค่ะ เวลาปลูกก็ต้องปลูกช่วงหน้าหนาวนะคะ ถึงจะได้ผลค่ะ พอกลางวันอากาศก็เริ่มร้อนเราก็จะมาเปิดผ้า เปิดผ้ายางขึ้นเพื่อระบายอากาศนะคะ ถ้าไม่เปิดมันก็จะเน่าค่ะ ส่วนอันนี้เป็นผักปวยเล้งนะคะ ผักปวยเล้งที่เราหว่านไว้ อันนี้ก็มีความทนต่อความหนาวเย็นมากนะคะ ตอนเย็นเราก็มาเก็บไปทำอาหารค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ เอาปรากฏการณ์ธรรมชาติมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ วัน ตอนเย็นหลังจากที่ฝนหยุดตกนะคะ ฝนตกไปปล่อยๆแล้วก็มีแสงแดดส่องก็ทำให้เห็น บรรยากาศ ลุงกินน้ำนะคะ ลุงเจ็ดสีสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ก่อนจากก็ขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ